เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Tactics 2 นะครับก็หลังจาก EP ก่อนหน้านี้นะครับที่ได้ทำสอนผ่านด่าน 10-20 ไปแล้วนะครับวันนี้ก็มีหลายๆคนนะครับเรียกร้องกันมาแล้วก็ผมเนี่ยได้เกริ่นๆไว้ว่าเดี๋ยวจะทำด่านที่ 13 นะครับตอน 13 ด่าน 20 3-20 นั่นแหละเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับว่าผ่านกันยังไงเพราะหลายๆคนเรียกร้องกันมาว่าโหยมันดูผ่านยากมากนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยด่านเนี่ยผ่านง่ายกว่าตอน 10-20 อีกนะครับเพราะว่าด่านนี้เนี่ยมันมีเทคนิคนิดเดียวเลยนะครับอันแรกเนี่ยก็คือให้เราเนี่ยทำการอัพตัวละครนะครับทำยังไงก็ได้ให้มากที่สุดณตอนนั้นที่เราจะทำได้นะครับอย่างตอนของผมลง ด่านที่เนี่ยครับเห็นไหม 13-20 นะครับอย่างตอนผมลงเนี่ย damage ของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 200,000 นิดๆนะครับแนะนำนะครับให้มากกว่า 200,000 201,000 202,000 ก็ได้ของผมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 202,000 203,000 นะครับแล้วก็เคล็ดลับที่2นะครับก็คือให้หาแท้งมาสัก1ตัวแล้วก็ตัวป่วนนะครับหรือว่าพวก skill CC ช่วยหยุดช่วย slow ช่วยอะไรต่างๆนานานะครับ2ตัวขึ้นไปแล้วก็ damage หนักๆอีก1ตัวนะครับแล้วอีก1ตัวเนี่ยก็เป็นเดี๋ยวผมให้ดูเซตที่ผมใช้ละกัน เนี่ยเซตที่ผมใช้ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับเอาหมาป่าน้ำแข็งเนี่ยมาช่วย stun ช่วยแช่แข็งช่วยอะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็เอาหมาถือโล่เนี่ยมาเป็นแท้งด้วยนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยมันสามารถสร้างสถานะได้พวกดูดพวกตีแช่แข็งพวกอะไรพวกนี้นะครับทำให้ผมเนี่ยได้ถึง2สถานะเลยนะครับก็คือแท้ง1และอีกอันนึงเนี่ยก็ยังได้พวกสถานะป่วนมาช่วยหมาป่าน้ำแข็งได้อีก1ตัวนะครับแล้วก็จะมีออกฮีโร่นะครับที่ยืนแท้งยืนฟันยืนติด mini stun อะไรนู่นนี่นั่นนะครับคอยช่วยต่างๆนานาขออภัยด้วยนะครับเสียงอาจจะรบกวนนิดนึงเพราะว่าฝนตกหนักมากๆในตอนที่ผมอัดอยู่นะตอนนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะครับตัวฮิวนะครับหาตัวฮิวแรงๆมา1ตัวนะครับถ้าเกิดตัวหลักใครไม่ได้เล่นเป็นสายนักบวชนะหรือว่าพีทน่ะให้เล่นเป็นเนี่ยครับตัวนี้ก็ได้นี่เห็นไหมตัวพระแสงเนี่ยนะครับเนี่ยนักบวชแสงตัวนี้ก็ได้ก็ฮิวแรงเหมือนกันหรือว่า เป็นแองเจิลก็ได้นะครับนี่แองเจิลนี่ก็เป็นตัวที่ฮิวแรงมากอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับสามารถใส่แทนกันได้นะยังไงก็ต้องมีนะครับตัวฮิว1ตัวไม่งั้นยืนไม่ไหวนะครับเพราะว่าบอสด่าน 13-20 เนี่ยตีค่อนข้างแรงมากๆนะแล้วก็อีกหนึ่งตัวเลยที่ต้องมีเด็ดขาดเลยคือตัว damage หนักๆ1ตัวนะครับอย่างของผมใช้เป็นตัวเต่าโอ้โห damage แบบอภิมหาโคตระแรงมากๆนะครับอันนี้เนี่ยช่วยได้เยอะเลยเอามายิงนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูภาพไฮไลท์ละกันผมอัดไว้นะครับตอนแรกก็กะว่าจะลงขำๆแหละไม่ได้อะไรมากมายนะครับแต่ว่าอัดไว้แล้วก็เลยเดี๋ยวเอามาให้ชมกันละกันเพราะว่าผมเล่นตอนดึกนะครับในวันนั้นก็เลยไม่ได้ cast เก็บไว้นะครับแต่ว่าอัดหน้าจอวิดีโอเอาไว้นั่นแหละตอนผ่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะนี่เลยครับทีมที่ผมใช้นะ นี่มาถึงนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับก็ต่อสู้เลยปุ๊บ มาเนี่ยครับบอสมันก็จะโจมตีก่อนแล้วก็มีตัว priest นะครับหรือว่านักบวชใส่โล่ให้เพื่อนนะครับแล้วก็คอย heal นะดูนะเต่าจะตายแล้วนะครับแต่ว่า heal กลับเลือดกลับมาได้นะครับ ทำให้เรายังมี damage เหลือส่วนแท้ง2ตัวตัวหนึ่งเป็นแท้งจ๋าเลยส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นแท้งที่สร้างสถานะได้นะครับนี่เห็นไหม ก็จะมีหมาป่าน้ำแข็งกับหมาป่าถือโล่นะครับคอยผัดกันดูดผัดกันแช่แข็งนะครับตัวเต่าเราก็ยืนตีสบายเลยนะอัพ damage หนักๆมาเลยนะครับส่วนตัวฮิวเนี่ยหน้าที่ของมันอย่างเดียวเลยคือฮิวเพื่อนไม่ให้ตายเท่านั้นเองดู5ตัวเหลือครบสบายๆเลยนะครับเห็นไหม พลังก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับแต่ชนะแบบชิวๆนะดู เป็นไงสบายเลยนะครับใครมีตัว damage อะไรที่นอกเหนือจากตัวเต่าเนี่ยก็สามารถเอามาใส่ได้นะ จริงๆใส่เป็นแท้งตัวเดียวอีกตัวหนึ่งเป็นตัวสร้างสถานะก็ได้นะครับได้เหมือนกันแล้วก็ damage 2ก็ได้ก็แล้วแต่เรานะเห็นไหมครับหลักๆก็จะประมาณนี้เลยนะทีมมันไม่ได้มีอะไรเลยนะสำหรับผมว่ามันง่ายกว่าไอ้10-20อีกนะเพราะไอ้อย่างขีด10 20แบบโอ้โหกว่าจะผ่านนะแล้วมันดันพลังไม่ขึ้นนะครับไอ้ด่านนั้นอ่ะวันแรกอ่ะ หัวผมจะผ่านนี่ใช้เวลาประมาณ 4-5 รอบได้นะครับจัดตัวนู่นจัดตัวนี่นะจริงๆเอาฟิโอนี่เนี่ยมาแทนตัวหมาป่าน้ำแข็งก็ได้นะครับขอให้มันเป็นตัวสถานะสักตัวหนึ่งเถอะแต่ว่าหมาป่าน้ำแข็งเนี่ยของผมมัน damage มันเยอะกว่าแล้วก็มันมี damage ในเรื่องของการตีอะไรต่างๆด้วยนะครับก็เลยเอามาใส่แทนฟิโอนี่แต่อย่างตอน 10-20 เนี่ยมันต้องเป็นตัวที่มันสามารถหลบได้เพราะว่าไอตัวบอส 10-20 เนี่ยมันกระโดดไปกระโดดมาประมาณ 3-4 ทีแล้วมันเหวี่ยงนะครับทำให้ทีมเราเนี่ยตายง่ายกว่าแต่อย่างของด่านเนี่ย 13-20 เนี่ยมันเป็นบอสที่แบบไม่ค่อยมีอะไรอะเต็มที่ก็ใบ้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เน้นเป็นพวกตัวที่สถานะเยอะๆนะครับพวกสถานะ CC แช่แข็ง stun slow ลด damage ต่างๆนะครับแล้วก็ตัวอีก2ตัวที่เหลือเนี่ยก็เป็นตัว heal 1ตัวตัว damage หนักๆ1ตัวแค่นั้นมันก็เหลือเฟือแล้วนะครับแทบไม่ต้องใช้อะไรเลยนะผมบอกให้นะเนี่ยครับหลักๆมันก็จะประมาณนี้เลยง่ายๆเลยนะครับสำหรับการผ่านด่านในของ 13-20 นะแล้วก็ใครอยากให้ผมทำด่านอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาทำให้นะครับหลักๆมันก็ผ่านง่ายนะผมว่าไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับขอแค่ให้พลังเราถึงอ่ะให้มันสัก 200,000 ขึ้นนะครับสำหรับด่าน 13-20 เนี่ยถ้าพลังไม่ถึงเนี่ยก็ไปหาซื้อพวกเนี่ยครับตามร้านค้าหรือทำ quest ก็ได้นะครับเนี่ยซื้อพวกของม่วงพวกอะไรมาใส่ตัวละครเรานะจะทำให้พลังของตัวเราเนี่ยบวกเพิ่มอีกมหาศาลเลยนะหรือว่าถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการใช้เหรียญโกยังไงให้คุ้มค่ามากที่สุดสำหรับสายฟรีนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับเนี่ยผมยังไม่ได้เติมสักบาทเดียวเลยนะครับอันนี้เป็นทีมสายฟรีของผมนะเนี่ยตัวละครก็มีอยู่ประมาณนี้นะอันนี้คือ อัดไว้ล่วงหน้าแล้วประมาณวัน2วันนะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะตัดได้ลงเสร็จวันไหนนะเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับทีมผมนะตอนนี้นะที่เล่นบ่อยๆเลยแล้วก็กำลังจะปั้นขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวรอทำการ EVO หรือว่าอัพระดับขั้นก่อนก็คือเนี่ยครับตัวนักกวีนั่นเองเดี๋ยวรอเปลี่ยนจาก Archer เป็นนักกวีนะครับเดี๋ยวมารอดูกันว่าทีมที่โหดที่สุดจะเป็นยังไงสำหรับสายฟรีนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับเดี๋ยวขอทำการ เปิดสุ่มสักหน่อยดีกว่าว่าจะได้ตัวระดับ SS ตัวไหนบ้างนะครับทีละตัวดีกว่า2ตัวเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นนะครับโอ้ยได้ธาตุมืดนะโอเคได้มาตัวหนึ่งแล้วนะครับขอรออีกตัวหนึ่งแล้วกันปึ๊บโอ้โหธาตุแสงโอเคอย่างนี้แจ๋วเลยนะครับส่วนอันนี้เนี่ยเป็นระดับ S นะผมเปิดทีเดียว5ตัวเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่ผมได้มานะ2ตัวนะครับนี่ตัวนี้1ตัวโอ้เฟี้ยวเลยนะครับ ทำให้ unit ทั้งหมดฝ่ายศัตรูได้รับ damage นะครับหากอยู่ในช่วง skill โอ้ถูกลด def ด้วยนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยโอ้ใช้ได้ครับใช้ได้ พร้อมเกิดน็อต1ชุดอ๋อก็ถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวขอดู skill คร่าวๆอีก1ตัวละกัน ตัวนี้เป็นสร้าง damage นะครับมีโอกาสปล่อยเพิ่มเติมมีลด attack ด้วยนะครับแล้วก็ลดพวกความเร็วเคลื่อนที่นะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้นะฮะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเนี่ยครับตัวเต่าเนี่ยนึก damage อะไรไม่ออกบอกตัวเต่าได้เลยนะผมบอกเลยแรงสุดๆแล้วก็ตัวแท้งเนี่ยเป็นออกฮีโร่กับหมาป่าเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยครับเห็นไหมนี่พร้อมแช่แข็งเป้าหมายนะครับแล้วมันสามารถดูดมากองเป็นกระจุกเดียวกันนะเวลาลง PvP ลงอะไรพวกนี้ผมชอบมากเลยอยู่ๆแบบกระจายกระจายปุ๊บมันสามารถขยุมมาเป็นกองเดียวกันแล้วให้เต่านะหรือว่าหมาป่าน้ำแข็งอีกหนึ่งตัวเนี่ยสามารถแช่แข็งรวบทีเดียวได้เลยนะครับโอ้โหเต่าผมนี่ยิงสบายนะผมบอกเลยเดี๋ยวจะนักกวีมาคอยตันช่วยอีกหนึ่งตัวดูดิว่าจะโหดขึ้นหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ได้ดูกันนะครับเดี๋ยวรอจัดทีมใส่ก่อนละกันโอเคก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ